สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่คุณเองก็ยังคงมีความวุ่นวายหรือยังคงมีการโฟกัสไปกับเรื่องของการทำมาหารายได้ในเรื่องของการสร้างรายได้เป็นหลักนะครับอาจจะมีความเครียดบ้างในช่วงต้นเดือนแต่ถือว่าในช่วงครึ่งหลังของเดือนนะครับช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยถือว่าความเครียดต่างๆก็จะเบาลงและคุณก็จะได้รับความนิยมชมชอบเป็นอย่างดีถือว่าทำอะไรก็จะได้รับความร่วมมือได้ดีในช่วงปลายเดือนและในเรื่องของการเงินก็คงสอดคล้องกันนะครับก็ถือว่าจะมีสภาวะของความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับแต่พอหลังวันที่ ยี่สิบสาม ไปแล้วเนี่ยถือว่าเรื่องความเครียดต่างๆเหล่านั้นก็จะหายไป ส่วนในเรื่องการงานนะครับก็คงแนะนำให้เผื่อระยะเวลาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมายกำหนดงานนะครับการส่งงานอะไรต่างๆเพราะว่าดาวมันเดินแบบวิปริตมันอาจจะมีการยืดเยื้อหรือช้าลง ส่วนในเรื่องของความรักนะครับในปีนี้ก็อาจจะเป็นวาเลนไทน์ที่ธรรมดาธรรมดาไปอีกปีหนึ่งถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภนะครับก็ไปรุ้นกันช่วงครึ่งหลังของเดือนนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเนี่ยเพื่อนฝูงอาจจะนำมาซึ่งโชคลาภดีๆเรามาดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพบกับผม Ooh Chatuchak ในคลิปนี้นะครับจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูกันนะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเขาจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่านี่คือการทำนายทายทักดวงชะตาแบบรวมของชาวลัคนาราศีธนูนะครับไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูกันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับอีกทั้งเดือนเหมือนกันนะครับดาวพฤหัสก็ยังโคจรอยู่ในราศีมังกรในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของธุรกิจเรื่องของการหารายได้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับคุณเองก็ยังคงต้องโฟกัสเรื่องส่วนใหญ่ไปกับเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจการหารายได้หาเงินหาทองต่างๆนะครับถึงแม้ในช่องตัวตนของคุณเนี่ยไม่ได้มีดาวอื่นมาอยู่ร่วมนะครับแต่ดาวพฤหัสตัวตนของคุณเนี่ยก็อยู่ร่วมกับดาวหลายดวงนะครับและการที่ดาวหลายๆดวงเนี่ยอยู่รวมกันในช่องการเงินนะครับซึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาถือว่าช่องการเงินเนี่ยเนื่องจากว่ามันนำหน้าช่องตัวตนของคุณเขาก็เลยถือว่ามันเป็นช่องที่เป็นการนำพาเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับเขาเรียกว่าเป็นสุญญาพาหะนะครับเนื่องจากมันมีดวงดาวหลายดวงที่อยู่ร่วมกับดาวตัวตนของคุณมันก็เลยทำให้คุณเองเนี่ยก็มีเรื่องให้คิดอยู่เยอะมากมายด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าของช่องเนี่ยเป็นเรื่องการเงินเองเลยที่คุณจะต้องคิดถึงนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับดาวพุธก็เป็นเรื่องของความรักนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการงานนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของความเจริญนะครับหรือดาวศุกร์นะครับที่เป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จต่างๆหรือแม้แต่ปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้มันก็เลยเป็นเหตุที่คุณเองก็มีเรื่องให้คิดเยอะนะครับนอกเหนือจากการคิดในเรื่องของการหารายได้เป็นหลักเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมบอกอยู่เสมอนะครับอาจจะตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาแล้วว่าเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยมันจะเป็นดาวที่จะต้องมีการปรับจะต้องมีการจูนจะต้องมีการพัฒนาอะไรอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติที่คุณจะต้องมีอะไรให้คิดเพื่อจะมีการปรับมีการพัฒนาอยู่เรื่อยนะครับคุณก็ยังคงต้องปรับวิธีการใช้จ่ายเงินวิธีการหาเงินวิธีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของรายได้เรื่องของธุรกิจต่างๆด้วยเช่นกันนะครับแต่มันก็อาจจะมีสภาวะของความเครียดเกิดขึ้นอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสตัวตนของคุณเนี่ยเขาไปอยู่ร่วมระหว่างดาวศุกร์กับดาวเสาร์นะครับที่เขาเป็นคู่ศัตรูกันนะครับดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าของบ้านที่ดาวพฤหัสคุณไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพอดาวเสาร์เนี่ยเขามีเรื่องนะครับมีความขัดข้องใจนะครับเพราะว่าดาวศุกร์คู่ศัตรูมาอยู่ร่วมด้วยเนี่ย และดาวคู่นี้เวลาอยู่ร่วมกันมันจะเกิดเรื่องของความเครียดความกังวลความกดดันนะครับและตัวตนของคุณก็ไปอยู่ในบ้านของดาวเสาร์ด้วยมันก็เลยมีเอฟเฟกต์นะครับมีผลกระทบทางด้านความรู้สึกมาถึงคุณด้วยเช่นกันนะครับคุณเองก็อาจจะมีสภาวะของความเครียดความกดดันนะครับก็อาจจะจากเรื่องที่เกี่ยวกับการทำธุรกิจการหารายได้หรือเรื่องการเงินนั่นแหละนะครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จหรือว่าเป้าหมายอะไรต่างๆนะครับที่บางทีคาดไว้สูงนะครับแต่เวลาดาวมันมาเจอกับดาวคู่ศัตรูเนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดไว้มันก็อาจจะมีความผิดหวังบ้างมีความรู้สึก เสียใจบ้างนะครับแล้วก็มีความกังวลเกิดอยู่บ้างด้วยเช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับถือว่าเดือนนี้นะครับก็ยังเป็นเดือนที่คุณเองก็ยังได้รับการส่งเสริมได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์ที่มาอยู่ร่วมเนี่ยนะครับเขามาจากเรื่องของสุภะหมายถึงการช่วยเหลือหรือคนช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคู่มิตรที่ดีต่อกันนะครับคู่นี้เวลาเจอกันจะส่งผลช่วยกันส่งเสริมนะครับไปในทางที่ดีนะครับก่อให้เกิดเรื่องของความสมบูรณ์เกิดขึ้นก็แสดงว่าคุณเองก็จะได้รับการส่งเสริมได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะครับและดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับก็ไป เป็นดาวคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าของบ้านที่ดาว พฤหัสตัวตนของคุณอยู่ด้วยเช่นกันมันก็จะส่งผลดีด้วยเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีสภาวะของความเครียดจากคู่ศัตรูที่มันกระทบกับคุณด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวพอวันที่สิบสามนะครับดาวอาทิตย์เขาก็จะย้ายขึ้นไปนะครับ และพอวันที่ ยี่สิบสาม ดาวศุกร์ก็ย้ายตามขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของดาวศุกร์ที่เคยเป็นดาวคู่ศัตรูอยู่กับดาวเสาร์นะครับแล้วก็ร่วมกับดาวพฤหัสตัวตนของคุณเนี่ยพอย้ายออกไปเนี่ยความเป็นคู่ศัตรูมันหายไปนะครับเพราะฉะนั้นความเครียดความกดดันความกังวลต่างๆเนี่ยมันก็จะเบาบางลงนะครับแล้วก็คุณก็จะรู้สึกแบบเบาขึ้นนะครับแต่คุณก็ยังคงต้องเกี่ยวกับเรื่องของการมองหาเรื่องธุรกิจเรื่องปรับปรุงเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆเรื่องการหารายได้เป็นหลักอยู่เช่นกันนะครับ และการที่ดาวศุกร์ย้ายขึ้นไปอยู่ในภพสหัชชะนะครับดาวศุกร์ไปอยู่ในภพที่สามจากตัวตนเนี่ยก็ได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นปทุมเกณฑ์นะครับการได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เนี่ยมันจะส่งผลให้คุณเองเนี่ยจะเป็นที่รักใคร่เป็นที่นิยมชมชอบ ดูมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนั่นหมายความว่าหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลให้คุณเองเนี่ยนะครับจะเป็นที่รักใคร่จากเพื่อนฝูงจากวงสังคมนะครับในวงสังคมนั้นๆแล้วคุณก็จะได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีจากเพื่อนฝูงจากวงสังคมนั้นๆนะครับเพื่อนฝูงจะให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีด้วยนะครับแล้วคุณก็อาจจะมีโอกาสได้รับเกียรติได้รับการยอมรับนับถืออะไรต่างๆนะครับในช่วงนั้นด้วยเพราะว่าดาวอาทิตย์นะครับที่อยู่ร่วมด้วยเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่สมพลกันนะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์มาจากเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะครับเรื่องของการยอมรับนับถือนะครับแล้วก็เป็นที่รักใคร่เป็นที่นิยมอยู่แล้วนะครับและโยกถึงตัวนะครับโยกหน้าเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะได้รับการยอมรับนับถือได้รับเกียรติยศอะไรต่างๆเป็นอย่างดีในช่วงปลายเดือนและโดยเฉพาะนะครับถ้าเกิดคุณทำกิจกรรมอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องแข่งขันการที่จะต้องต่อสู้หรือว่าการประกวดการสอบอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าจะเป็นช่วงที่ดีนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยจริงๆอีกความหมายหนึ่งเขาก็เป็นเจ้าของเรื่องอริที่หมายถึงการแข่งขันการต่อสู้การสอบการประกวดอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันก็จะเกิดผลดีกับคุณด้วยเช่นกันนะครับเกิดความสำเร็จที่ดีนะครับแต่จุดหนึ่งที่อาจจะต้องให้ระวังนิดนึงก็คือพอวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยเขาจะย้ายเข้าสู่ในเรื่องของภพอรินะครับดาวอังคารเดิมเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องปุตตะปุตตะก็หมายถึงบุตรบริวารนะครับลูกน้องอะไรต่างๆเนี่ยเวลาที่ดาวย้ายเข้าสู่ในเรื่องของภพอริก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณเองก็อาจจะต้องระวังนะครับในเรื่องของการมีปัญหากับเรื่องของบุตรเรื่องของบริวารต่างๆเรื่องของลูกน้องหรือบางครั้งเนี่ยในเรื่องของบุตรของลูกน้องก็อาจจะสร้างปัญหาให้นะครับหรือบางทีเองเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการที่คุณเองเนี่ยทำอะไรแบบเร็วๆหรือประมาทเลินเล่อก็จะก่อให้เกิดปัญหาอุปสรรคได้เช่นกันเพราะว่า ดาวอังคารที่ไปอยู่ร่วมกับดาวราหูเนี่ยคู่นี้เขาเป็นคู่ธาตุลมนะครับมันเป็นอะไรที่แบบเร็วๆนะครับเพราะว่าลมเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เร็วอยู่แล้วนะครับแถมดาวอังคารมาจากเรื่องปุตตะบางครั้งมันเป็นการทำอะไรแบบพลั้งเผลอนะครับแบบเด็กๆแบบไม่ระมัดระวังเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้นะครับซึ่งจะต้องระมัดระวังในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสี่ คราวนี้มาดูเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเขาจะอยู่ในช่องนี้นะครับอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยไปยาวๆเลยอีกประมาณสองปีครึ่งนะครับนั่นหมายความว่าโดยลักษณะโดยหลักนะครับในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีความมั่นคงที่ดีนะครับจะมีความสม่ำเสมอมีความต่อเนื่องที่ดีนะครับเพราะว่าดาวมันมีความเข้มแข็งนะครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของการหารายได้ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันมีความเข้มแข็งที่ดีนะครับแต่โดยส่วนอื่นนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีรายละเอียดอะไรที่เพิ่มเติมไปบ้างก็แล้วแต่ดาวที่มาสัมพันธ์ด้วยนะครับซึ่งถ้าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็ถือว่าในเรื่องการเงินเนี่ยมันจะมีเรื่องของความเครียดความกดดันเกิดขึ้นอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการหารายได้การทำธุรกิจในเรื่องการเงินเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่มีดาวศุกร์นะครับมาอยู่ในบ้านของดาวเสาร์นะครับอย่างที่บอกไปว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับและดาวเสาร์นะครับก็เป็นเรื่องการเงินโดยตรงเลยนะครับการที่ดาวศุกร์มาอยู่ร่วมด้วยนะครับมีศัตรูมาอยู่ร่วมด้วยมันก็อาจจะมีผลทำให้ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็อาจจะมีความเครียดนะครับเพราะว่าคู่นี้เจอกันมันจะเกิดความเครียดหรือบางครั้งจะเกิดความผิดหวังหรือเสียใจเกิดขึ้นนะครับดาวศุกร์เองเนี่ยมาจากเรื่องของลาภะโชคลาภความสำเร็จบางครั้งเองเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนเรื่องเกี่ยวกับการตั้งความหวังหรือคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินไว้นะครับหรือแม้แต่การตั้งเป้าหมายนะครับยอดธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณมีความเครียดมีความผิดหวังในเรื่องการเงินได้ด้วยเช่นกันเพราะดาวคู่ศัตรูมันอยู่ร่วมกันนะครับแต่ในเรื่องการเงินนะครับถือว่าทางด้านการเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็ยังมีการได้รับการร่วมมือนะครับหรือว่าได้รับการส่งเสริมอย่างดีด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยนะครับอยู่ร่วมกับดาวพุธนะครับที่เป็นเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของคนรักนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการงานซึ่งดาวพุธกับดาวการเงินของคุณเนี่ยเป็นดาวคู่สมพลกันหมายถึงว่าการร่วมกันแล้วเกิดผลในทางที่ดีนะครับดาวการเงินของคุณดาวเสาร์อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่ธาตุไฟด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวคู่ธาตุอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็จะส่งผลกระตุ้นส่งเสริมกันนะครับให้เกิดกำลังที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับแค่มันจะมีปัญหาในเรื่องของความเครียดหรือความผิดหวังเกิดขึ้นบ้างด้วยเช่นกันนะครับพอวันที่สิบสามนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายออกจากช่องการเงินของคุณนะครับพอวันที่ยี่สิบสาม ดาวศุกร์ที่เป็นคู่ศัตรูกับดาวการเงินของคุณก็ย้ายออกจากเรื่องการเงินของคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับที่มีความเครียดมีความทุกข์ใจที่จะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของการผิดหวังการพลาดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะบรรเทาเบาบางลงไปนะครับทำให้การเงินของคุณเนี่ยก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่เป็นตัวตนของคุณนะครับและก็เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเรื่องของครอบครัวแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของการงานนะครับถือว่าการเงินก็กลับมาอยู่ในสภาวะที่ไม่ต้องเครียดอะไรมากมายนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ ดาวการเงินที่อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสยังไงซะมันก็ยังคงมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยที่จะต้องมีการปรับมีการพัฒนาในเรื่องการเงินอยู่ขึ้นด้วยตลอดเช่นกัน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับดาวพุธก็ยังโคจรอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินนะครับหมายความว่าการงานนะครับยังคงสร้างผลตอบแทนที่ดีการงานยังคงสร้างรายได้ที่ดีได้นะครับที่บอกว่าสร้างรายได้ที่ดีเพราะว่าดาวการงานของคุณกับดาวการเงินที่เป็นเจ้าของช่องเนี่ยเขาเป็นคู่สมพลกันนะครับมันยังส่งผลดีต่อกันนะครับหมายความว่างานยังคงสร้างผลตอบแทนที่ดีนะครับและดาวการงานของคุณนะครับก็ไม่ได้เจอกับดาวอะไรที่ไม่ดีนะครับดาวการงานนะครับเจอกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำถือว่าก็ส่งผลดีด้วยกันนะครับเจอกับดาวพฤหัสก็เป็นดาวศุภเคราะห์ด้วยกันนะครับเจอกับดาวอาทิตย์นะครับก็เป็นคู่วิชาการคู่เรื่องของการทำงานต่างๆนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวการงานของคุณเองเนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยเขาจะเดินแบบเดินไม่ค่อยปกติครับยังเดินแบบเดินช้าๆแล้วมีการเดินถอยหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพอดาวการงานเดินแบบไม่ปกติเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ทุกกิจกรรมนะครับทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการทำงานของคุณหรือว่าเรื่องงานของคุณเนี่ยมันก็จะมีความยืดเยื้อมีความเรื้อรังมีความช้าลงนะครับด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงต้นเดือนนะครับผมก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยเผื่อเวลาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายกำหนดการนะครับการนัดส่งงานนะครับการนัดที่จะจบงานอะไรต่างๆลักษณะแบบนี้นะครับเนื่องจากดาวเนี่ยมันเดินแบบเดินถอยหลังนะครับมันเลยมีความยืดเยื้อมีความช้าลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานซึ่งควรจะต้องเผื่อระยะเวลาเผื่อการเลื่อนอะไรต่างๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน และก็อาจจะเป็นช่วงที่การงานในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็อาจจะดูมันน้อยลงนะครับหรือว่ามีความช้าการเข้ามาของงานหรือปริมาณงานเนี่ยมันก็อาจจะดูช้าไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่ แล้วก็สถานการณ์เดียวกันครับเนื่องจากว่าดาวการงานของคุณก็ไปอยู่ร่วมกับดาวที่เขาเป็นคู่ศัตรูกันเจ้าของบ้านนะครับเขามีคู่ศัตรูเกิดขึ้นมันก็เลยมีผลกระทบนะครับในเรื่องของความเครียดนะครับมาถึงเรื่องการงานของคุณด้วยเหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับในเมื่อมันมีความเครียดความกดดันที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็อาจจะมีผลกระทบในเรื่องการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายทางด้านการงานด้วยเช่นกันและพอวันที่สิบสามนะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายออกไปนะครับ อ่านะครับพอวันที่ยี่สิบสามนะครับดาวศุกร์ก็ย้ายออกไปนะครับเพราะฉะนั้นดาวการงานของคุณก็เหลืออยู่แต่ดาวการงานนะครับแล้วก็ร่วมกับดาวพฤหัสตัวตนของคุณกับเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับดาวการงานอยู่ร่วมกับดาวการเงินนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายออกไปเนี่ยในเรื่องของความเครียดต่างๆที่มีผลกระทบมาถึงการงานของคุณมันก็จะหายไปนะครับและในช่วงนั้นเนี่ยดาวการงานของคุณเนี่ยก็เริ่มกลับมาเดินแบบเดินไปข้างหน้าแล้วนะครับในเรื่องการงานก็จะกลับมาเดินในจังหวะที่มันควรจะเป็นไปในตามปกตินะครับถือว่าก็ยังคงมีเรื่องของผลตอบแทนที่ดีนะครับและในช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรในเรื่องการงานที่คุณสามารถกำหนดกฎเกณฑ์นะครับวางแผนได้อย่างแน่นอนแล้วแต่ในช่วงวันที่ยี่สิบสี่นะครับดาว อังคารเนี่ยเขาย้ายมาสู่ในภพอรินะครับดาวอังคารเนี่ยจริงๆเขาเป็นเจ้าของเรื่องปุตตะนะครับถ้ามองให้เกี่ยวกับเรื่องของการงานปุตตะมันหมายถึงอะไรใหม่ๆหรือหมายถึงการลงทุนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวในเรื่องเกี่ยวกับอะไรใหม่ๆและการลงทุนไปอยู่ในเรื่องของอริก็อาจจะเป็นช่วงที่ไม่เหมาะกับการที่คุณจะลงทุนนะครับหรือไม่เหมาะกับการที่คุณจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานเพราะมันคงจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคค่อนข้างอยู่พอสมควรเลยนะครับและบางทีมันก็เกิดจากการที่การตัดสินใจเร็วหรือการทำอะไรแบบเร็วเกินไปของคุณนะครับเพราะว่าดาวมันเป็นดาวคู่ธาตุลมมาอยู่ร่วมกันบางครั้งมันตัดสินใจอะไรเร็วหรือว่าใจเร็วเกินไปนะครับอาจจะขาดความรอบคอบนะครับ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพุธเหมือนกันนะครับดาวพุธเนี่ยในเดือนนี้เขาก็ยังอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินทั้งเดือนเหมือนกันนะครับเวลาดาวความรักเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของการเงินครับก็แน่นอนครับหมายความว่าคุณเองเนี่ยอาจจะให้ความสำคัญนะครับหรือไปโฟกัสกับเรื่องของการหารายได้นะครับไปใส่ใจกับเรื่องของเงินเงินทองทองซะมากกว่านะครับแต่ดาวความรักของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาวะที่มีความเสียหายอะไรนะครับเพราะว่าดาวความรักของคุณก็ไปอยู่ในจุดที่มันไม่ได้เป็นจุดเสียนะครับแถมไปอยู่ร่วมกับดาวต่างๆเนี่ยที่เขาไม่ได้ส่งผลเสียเลยนะครับก็คือ อยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะครับเป็นดาวคู่ธาตุน้ำจริงๆคู่นี้ถือว่าในเรื่องความรักก็ดูมีเสน่ห์ดีด้วยนะครับอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสที่เป็นตัวตนของคุณเองเลยแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับถือว่าก็อาจจะเป็นช่วงที่มีการให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวด้วยเหมือนกันนะครับอยู่ร่วมกับดาวการเงินนะครับเป็นคู่สมพลกันอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับในเรื่องของความสุขเรื่องของคนอุปถัมภ์นะครับถือว่ามันอยู่ในจุดที่ดีนะครับอาจจะมีความเครียดบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกครับดาวความรักไปอยู่ร่วมกับดาวที่เขาเป็นคู่ศัตรูกันซึ่งเป็นคู่ของความเครียดความกังวลนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยคงมีเอฟเฟกต์มาถึงเรื่องของความรักนะครับเกี่ยวกับคนรักของคุณด้วยเหมือนกันว่าอาจจะมีเรื่องของความเครียดความกังวลเกิดขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าอีกจุดหนึ่งก็คือดาวความรักของคุณในช่วงต้นเดือนเนี่ยเขายังเดินแบบเดินไม่ค่อยปกตินะครับเดินแบบเดินช้าเดินถอยหลังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดาวความรักมันเดินถอยหลังเนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็มีความไม่ค่อยปกติด้วยเช่นกันมันก็อาจจะดูช้าๆอืดๆลงนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงนะครับที่ความรักของคุณก็อาจจะดูจืดๆดูไม่ค่อยมีอะไรที่มันดูโดดเด่นหรือไม่ค่อยดูมีอะไรที่มันมีความหวานมีความสุขอะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ไม่ได้แย่ที่จะเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าดาวมันไม่ได้เสียหายอะไรมากเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดแบบง่ายๆก็คือความรักมันก็จะดูธรรมดาธรรมดานะครับถึงแม้จะเป็นเดือนแห่งความรักนะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่ความรักมันก็จะดูจืดๆธรรมดาเพราะอาจจะเป็นเพราะคุณเองก็ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้และพอวันที่สิบสามนะครับดาวอาทิตย์ย้ายขึ้นไปนะครับพอวันที่ยี่สิบสามนะครับดาวศุกร์ย้ายขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นความเครียดที่มีผลกระทบต่อเรื่องความรักของคุณมันก็จะหายไปนะครับถือว่าในเรื่องความรักก็จะดูดีขึ้นและในช่วงนั้นเนี่ยดาวความรักของคุณก็กลับมาเดินไปข้างหน้าแล้วนะครับถือว่าความรักก็จะมาเป็นไปตาม step ที่มันควรจะเป็นนะครับและในช่วงนั้นนะครับการที่ดาวศุกร์ย้ายมาอยู่ในช่องนี้นะครับมาได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับถือว่าคุณเองก็จะเป็นช่วงที่คุณก็จะดูมีเสน่ห์และก็ดูโดดเด่นนะครับในวงสังคมด้วยนะครับถือว่าได้รับการรักใคร่นะครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนได้รับความสนใจในวงสังคมด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวได้ปทุมเกณฑ์เป็นช่วงที่มีเสน่ห์แต่จากการที่ดาวความรักของคุณก็ยังไปอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินเพราะฉะนั้นคุณเองก็อาจจะยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำธุรกิจการหารายได้เป็นหลักก่อนเช่นกันสำหรับคนโสดนะครับในช่วงที่หลังจากดาวศุกร์ย้ายขึ้นไปนะครับหลังวันที่ยี่สิบสามเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ความรักของคุณเนี่ยจะดูดีนะครับเพราะว่าหนึ่งไม่มีความเครียดไม่มีความกดดันนะครับคนที่เข้ามาหรือว่าความรักที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยคุณก็อาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่ เป็นคนทำธุรกิจร่วมกันส่งเสริมกันนะครับหรือเป็นคนที่ทำมาหากินนะครับขยันในการหาเงินหาทองต่างๆเพราะว่าดาวความรักของคุณกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่สมพลกันแล้วก็ดาวเขาได้ตำแหน่งเกษตรถือว่ามีความมั่นคงมีความจริงจังที่ดีด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรัก มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวศุกร์นะครับในเดือนนี้นะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวศุกร์นะครับก็โคจรอยู่ในเรื่องของการเงินเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในเรื่องของการเงินเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องดีนะครับถือว่าคุณจะมีโชคลาภทางการเงินที่เข้ามานะครับและจริงๆดาวโชคลาภเนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับที่เป็นเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงเรื่องของความก้าวหน้าความเจริญที่ดีนะครับก็ถือว่าน่าจะมีโชคลาภนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องการได้รับการยอมรับนับถือการมีชื่อเสียงที่ดีนะครับดาวโชคลาภไปอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นเรื่องของการงานนะครับที่เป็นเรื่องของความรักถือว่าทั้งความรักและก็เรื่องการงานก็ควรจะไปเป็นไปในทางที่ดีนะครับถือว่ามีความสำเร็จที่ดีและก็ไปร่วมกับตัวตนของคุณเองเนี่ยนะครับดาวพฤหัสแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับถือว่าจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากหลายๆทางนะครับแต่ว่าเนื่องจากการที่ดาวโชคลาภของคุณเนี่ยไปอยู่ในบ้านของคู่ศัตรูดาวเสาร์แล้วไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ด้วยเวลาที่ดาวไปเจอกับคู่ศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นผลแทนที่มันจะเกิดในทางที่ดีมันก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คาดไว้นะครับและยิ่งดาวคู่นี้นะครับเป็นคู่ของความทุกข์ใจความผิดหวังความเสียใจเพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภจากเรื่องต่างๆที่คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นนะครับหรือคาดหวังไว้ว่าอยากให้เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะมีเรื่องของความผิดหวังความเสียใจเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับหรือบางทีกว่าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คงจะต้องเครียดหรือกดดันน่าดูเช่นกันหรือถ้าจะแปลให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็อาจจะประมาณว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยในเรื่องของโชคลาภเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับคืออาจจะมีความหวังอ่ะแต่ก็อาจจะแบบไม่ได้เข้ามาหรืออาจจะโดนขัดไปอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่สิบสามดาวอาทิตย์ย้ายไปนะครับพอวันที่ยี่สิบสามดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายเข้ามาสู่ราศีกุมนะครับดาวโชคลาภมาอยู่ใน ช่องสหัชชะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นดาวโชคลาภนะครับมาอยู่ช่องนี้โยกหน้าถึงตัวนะครับและดาวโชคลาภที่เป็นดาวศุกร์ด้วยนะครับถ้ามาอยู่ในเรื่องของภพสหัชชะเนี่ยเขาถือว่าได้ปทุมเกณฑ์นะครับ การได้ปทุมเกณฑ์เนี่ยมันก็จะเป็นที่รักใคร่เป็นที่นิยมชมชอบแล้วก็ดูดาวมันก็จะมีความโดดเด่นขึ้นนะครับดูมีเสน่ห์ขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องโชคลาภของคุณเนี่ยคุณก็ถือว่าโชคลาภมันก็จะมีมาได้ดีขึ้นนะครับอาจจะมาจากเรื่องของเพื่อนฝูงนะครับนำพามาอาจจะมาจากเรื่องของการเดินทางหรืออาจจะมาจากเรื่องของการเจรจาการสื่อสารต่างๆเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของพวกงานขายงานในหน้าการประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าโชคลาภในเรื่องพวกนั้นเนี่ยจะเข้ามาอย่างดีเลยและการที่ดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะครับซึ่งดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่สมพลกันดาวอาทิตย์ก็มาจากเรื่องของคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์หรือในเรื่องที่เกี่ยวกับชื่อเสียงการยอมรับนับถือนะครับถือว่าในช่วงนี้เนี่ยบางทีคุณอาจจะได้รับรางวัลอะไรจากสังคมนะครับที่เกี่ยวกับการแสดงการให้เกียรติของคุณหรือการทำอะไรเพื่อสังคมของคุณเนี่ยก็จะได้รับการยอมรับนับถือเป็นอย่างดี และถ้ายิ่งนะครับคุณทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันการประกวด การต่อสู้อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าจะมีโอกาสสำเร็จหรือได้ชัยชนะหรือได้รางวัลเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวศุกร์นะครับนอกจากเป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จแล้วเขายังเป็นเจ้าของเรื่องอริที่หมายถึงการแข่งขันการต่อสู้ด้วยเช่นกัน และการที่ดาวโชคลาภนะครับมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องของสุภะ หมายความว่าคุณจะได้รับการส่งเสริมได้รับการสนับสนุนในเรื่องของโชคลาภที่ดีนะครับหรือถ้าดาวสุภะนะครับแปลเกี่ยวกับเรื่องของบุญกุศลเรื่องของการอุปถัมภ์การช่วยเหลือเนี่ยนะครับคุณเองก็อาจจะมีโชคลาภนะครับที่ดีจากการที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าได้เป็น ตัวแทนเป็นสะพานบุญอะไรต่างๆนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการร่วมกับสังคมเพื่อนฝูงด้วยเพราะอยู่ในเรื่องของสหัชชะถือว่าเป็นช่วงที่โชคลาภจะเข้ามาจากทางบุญได้ด้วยเช่นกันและสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับในช่วงต้นเดือนที่ดาวโชคลาภของคุณอยู่ร่วมกับดาวคู่ศัตรูก็อาจจะเป็นช่วงที่โชคลาภเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดพอหลังวันที่ยี่สิบสามนะครับที่ดาวโชคลาภของคุณย้ายออกมาแล้วและมาได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ถือว่าในเรื่องโชคลาภเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดีเลยนะครับโชคลาภอาจจะมาจากเรื่องของเพื่อนฝูงการร่วมกับเพื่อนฝูงนะครับอาจจะมีเหตุของการเดินทางอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภหรือบางครั้งถ้าเกิดคุณจะเสี่ยงเนี่ยนะครับเนื่องจากร่วมกับดาวสุภะนะครับที่เป็นเรื่องของบุญเรื่องของครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีโอกาส เสี่ยงโชคที่เกี่ยวกับเรื่องของบุญกุศลนะครับการทำบุญที่ทำไปหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้นะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับเนื่องจากการที่มีดาวเกตนะครับมาอยู่ในภพวินาศนะครับดาวเกตไปอยู่ช่องไหนมันก็จะมีการกระตุ้นในช่องนั้นนะครับและดาวเกตเนี่ยเล็งไปนะครับเจอกับดาวราหูนะครับส่วนหัวกับส่วนหางนะครับครบองค์พอดีเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลที่เกิดการกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนแต่บังเอิญนะครับมันไปกระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของวินาศความเสียหายนะครับสิ่งไม่คาดฝันเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคนะครับและโดยเฉพาะนะครับช่วงหลังวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของปุตตะเกี่ยวกับเรื่องของความผิดพลาดความพลั้งเผลออะไรต่างๆในบางครั้งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายนะครับก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือความเสียหายอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นจากความประมาทเลินเล่อด้วยเช่นกัน และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะครับในแบบสไตล์ของ Ooh Chatuchak นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผม Ooh Chatuchak สวัสดีครับ